สวัสดีครับพี่ๆทุกท่านวันนี้มาพบกับช็อตเด็ดโบราณอีกแล้วนะครับฝากกดถูกใจกดติดตามด้วยครับเพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆครับ เป็นพระบ้านบ้านพระเดิมๆเลย อาจจะมีราคาหน่อยนะครับแต่ผมรับประกันแท้ให้ทุกองค์ครับ พี่ คือเด็ดเด็ดเด็ดสมชื่อแน่นอนครับ มาพบองค์แรกเลยครับ เป็นปู่ยิ้มเนื้อตะกั่วพี่ดูกรอบครับ ต้องปีไหนอะกรอบก็เลี่ยมอย่างนี้ครับ แล้วพี่ดูเนื้อด้านในครับ แล้วดูข้างๆ เก่ากึกเลยนะครับองค์นี้ เป็นหลวงปู่ยิ้มวัดหนองบัวเนื้อตะกั่วนะครับ พี่ดูกรอบ แล้วด้านหลังมีรอยจานด้วยนะครับ นั่นไงครับ พี่ดูกรอบอย่างนี้ต้องปีไหนครับ พี่ดูเนื้อ องค์นี้ขอ สองพันห้าร้อย ครับ ต่อไปครับ เป็นหลวงปู่ทวด บล็อกเมฆพัดครับปีศูนย์ห้าศูนย์แปดนะครับ พี่ลองพิมพ์มาก่อนก็ได้พิมพ์ว่าบล็อกเมฆพัดครับ แต่นี่เป็นเนื้อทองเหลืองนะครับ แล้วพี่ดูความเก่าครับ ดูด้านข้างครับแล้วดูช่อด้านล่างครับ ดูด้านหลังครับ พี่ดูเนื้อ คือพระผมศึกษาจากผมดูความเก่าครับ พี่ดูถ้าอย่างนี้ไม่เก่าอีกไม่รู้ว่ายังไงนะครับ ผมมีรับประกันให้ทุกองค์นะครับ องค์นี้ขอ สี่พันห้าร้อย ครับ อาจจะมีราคาหน่อยนะครับ แต่ชัดเจนครับ ต่อไปครับเป็นพระสมเด็จ พี่ดูคาบกุครับ ดูพิมพ์ดูทรงดูเนื้อหา พี่ดูเนื้ออย่างสวยเลยครับแล้วดูด้านหลังครับ คาบกุชัดเจนนะครับ องค์นี้ขอ สี่พันครับ อาจจะมีราคาหน่อยนะครับ แต่ผมมีรับประกันให้ครับ ต่อไปครับ เป็นปู่ทวด เนื้อว่านปีเก้าเจ็ดพิมพ์กรรมการครับ พี่ดูเนื้อหา แล้วดูความเก่าครับ ดูกรอบก็พี่น่าน่าจะรู้นะว่าเก่าไม่เก่าครับ องค์นี้ขอสามพันห้าครับ ต่อไปครับ เป็น เร่บางไพรครับเขาเรียกหลวงพ่อเกิดไหมครับ พี่ดูเนื้อดูความเก่าตามซอกครับ ดูดินเบ้ายังติดอยู่เลยนะครับ แล้วยันเป็นเส้นเลยนะครับ องค์นี้ขอสามพันครับ คือผมศึกษาพระดูจากความเก่านะครับ พี่ดูหน้าพระของผมคือ พี่ดูเอาเองก็แล้วกันเดี๋ยวหาว่าผมโม้อีกครับ ต่อไปเป็นปู่ทวด ปีศูนย์ห้าไหมครับอย่างนี้ แล้วพี่ดูรอยตะไบเก่าๆครับแล้วดินเบ้ายังติดอยู่เลยนะครับ พระบ้านบ้านคือผมไปคัดมาครับ ที่ผมกล้ารับประกันเพราะผมดูแท้ครับ ถ้านี้ผมจะกล้ารับประกันแล้วผมจะพูดโม้ทำไมครับ พี่ดูขึ้นเป็นเกล็ดเลยนะครับ จะดูด้านหลังครับ โชว์ด้านล่างนะครับ องค์นี้ขอหกพันครับ ต่อไปครับ เป็นปิดตา น่าจะเป็นหลวงปู่สุขไหมครับ พี่ดูเนื้อครับ แล้วดูรอยจานด้านหลังครับ กลืนไปกับเนื้อแล้วนะครับ จานอย่างนี้ของหลวงปู่สุขไหมครับ แต่ไม่รู้พิมพ์ไหนนะครับ ดูพระยังสวยอยู่เลยนะครับ แล้วดูด้านก้นครับ น่าจะเป็นของหลวงปู่สุขไหมครับ พี่ดูจาน ดูความเก่าครับ คราบทองบางๆนะครับ องค์นี้ขอสองพันห้าครับ ต่อไปครับ เป็นปู่ทวดพิมพ์ชะลูดครับ พี่ดูหน้าดูตาดูปากครับ แล้วพี่ดูเนื้อหา ดูไข่ครับ ไข่ขึ้นเป็นธรรมชาตินะครับ ชัดเจนเลยนะครับองค์นี้ พี่ดูปากดูตา ถ้าถอดพิมพ์ถอดไม่ติดอยู่แล้ว พี่ดูเนื้อหาเอาเองก็แล้วกันนะ รูเสียบสงสัยเขาอุดนะครับ ความเก่ามันทำกันไม่ได้ครับ และโกหกไม่ได้ด้วย ถ้าผมโกโกหกผมจะมานั่งนี้ทำไมอยู่ครับ ผมไม่กล้ารับประกันหรอกครับ ถ้าผมโกหก พี่ดูไข่ขึ้นเป็นธรรมชาตินะครับ องค์นี้ขอสี่พันห้าครับ และมาพบกับองค์สุดท้ายครับ เป็นปู่เอี่ยมวัดหนังครับ แล้วพี่ดูเนื้อครับ อาจจะใช้มานะครับ เขาเปิดเลี่ยมเปิดหน้าเปิดหลังมาครับแล้วหน้าหลังสึกครับ แล้วพี่ดูเนื้อครับ ดูความเก่าครับ มืออาจจะสั่นหน่อยนะครับ แล้วยันเป็นเส้นสวยเลยนะครับ ด้านหน้าด้านด้านหลังอาจจะสึกหน่อยครับ นี่ช่ออยู่นี่นะครับ นั่นไง พี่ดูเนื้อ ผมรับประกันให้ทุกองค์นะครับ ประกันแท้ทุกองค์ครับ แต่อาจจะมีราคาหน่อยนะครับ พี่ดูพระเก่ากับพระใหม่คือดูง่ายเลยนะ แยกง่ายเลยนะผมว่า พระใหม่ยังดูยากกว่าอีกครับ พี่ดูเนื้อองค์นี้ขอแปดพันครับ สำหรับวันนี้ก็มีประมาณนี้นะครับ ถ้าพวกพี่ๆสนใจก็โทรหาผมได้เลยครับ ศูนย์ หก สาม ศูนย์ แปด ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง เจ็ด สี่ ครับ ผมรับประกันให้ทุกองค์ครับ ถ้าผมพูดผิดพลาดประการใดผมต้องขออภัยด้วยครับ ขอบคุณครับ